ออกเมื่อไหร่เตือนเมื่อนั้นนะ อืม ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยว จะได้อยู่ตรงกลาง <laughs> อืม
สวัสดีครับ ผมธดาที W Auto ครับ วันนี้ TRITON Athlete 2020 ครับ รุ่นท็อปขับเคลื่อน4ล้อ ก็มา upgrade option ครับ คลิปนี้ก็จะมี option เล็กๆนะครับ มานำเสนอ ให้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นเสียง แตรดังตอนเรากดล็อกรถนะครับ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ แบบนี้ครับ ให้ดูใหม่นะครับ ตอนปลดล็อกจะไม่ดังนะครับ เสียงแตรจะดังเฉพาะตอนเราล็อกรถ แบบนี้ แล้วก็กรณีที่เราล็อกจาก ประตูครับ แตรก็จะไม่ดังนะฮะ ผมปลดล็อกก่อน ตอนนี้ปลดล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ ล็อกจากประตูรถ แตรก็จะไม่ดัง เอาไว้ช่วยให้เรา กันลืมนะครับว่าล็อกหรือยังอะไรเงี้ย ก็จะดังชัดเจนขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วเดี๋ยวไปชม ระบบกันขโมยครับ Security Alarm ครับ ใน TRITON Athlete 2020 ครับ ตอนนี้ระบบกันขโมยทำงานแล้วนะครับ สังเกตจาก ไฟสีส้มนะครับ ที่กระพริบอยู่ในเรือนไมล์ เดี๋ยวผมจะสาธิตการทำงานของระบบกันขโมยให้ชมนะครับ ก็ถ้ารถนะครับ ถูกงัดประตูนะครับ แล้วประตูถูกเปิด โดยที่เราไม่ได้ปลดล็อก จากรีโมทครับ แบบนี้นะครับ เปิดประตูฝั่งคนขับครับ เสียงแตรก็จะดังครับ ถ้าเราได้ยินเราก็กดจากรีโมทได้ครับ ให้เงียบ คันนี้ ติดตั้งเรือนไมล์ Pajero 2020 ครับ พร้อมระบบเตือนออกนอกเลนครับ สวิตช์แท้ตรงรุ่นนะครับ มาดูหน้าจอสวยๆกัน สักเล็กน้อยครับ นี่นะครับ คันนี้ เปลี่ยนสวิตช์พวงมาลัยพร้อมเรือนไมล์ของ Pajero 2020 ครับ แล้วก็ติดตั้งระบบเตือนออกนอกเลนรวมถึงระบบจำกัดความเร็วครับ Speed Limit ตัวนี้ครับ ก็จะมี สถานะขึ้นมาโชว์ที่เรือนไมล์ครับ ครบๆ สวยงามครับ สนใจ Upgrade Option แบบนี้นะครับ ติดต่อมาที่ผมได้เลยครับธาดา TW Auto ครับ เพจ TW Auto ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ